มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับหมอสองนพรัตน์
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับหญิงแย้อดีตภรรยาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือเรียกได้ว่าคบกันนานแต่งงานปุ๊บเลิกสายฟ้าแลบเลย
โอ้แต่งได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะคะแล้วพอเลิกกันไปเนี่ยหญิงแย้เขาก็เดินทางตามชีวิตของเธอเองเลยนะคะขึ้นเขียง
ค่ะ
up size เสริมอึ๋มสี่ร้อยสี่สิบขนาดนี้
เปลี่ยนหมอไหม
เปลี่ยนหมอสิ <laughs> ก็คงต้องเปลี่ยนแล้วล่ะนาทีนี้นะคะทันทีตอนที่คบกับอดีตแฟนหนุ่มเนี่ยก็ถูกสั่งห้ามมาตลอดเลยนะคะล่าสุดหมอสองก็ได้เผยถึงประเด็นนี้ผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าตั้งแต่เลิกรากันไปเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวคราวของอีกฝ่ายเลยเหมือนกันส่วนตัวเองก็เดินหน้าทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามเพียงอย่างเดียวที่สำคัญฟังดีๆนะคะสาวๆเขาบอกว่ายังไม่มีใครมาดูแลหัวใจเป็นพิเศษจ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องบอกไม่ได้ติดตามเลยจริงๆคือคือตั้งแต่เมื่อเกิดเหตุเมื่อปีที่แล้วก็เรียกว่าไม่ได้ตามไม่ได้อะไรเลยแต่มีบ้างที่ที่เพื่อนเราหรือว่าคนอื่นเขาไปแคปไปอะไรส่งมาให้เราดูแล้วก็เอ้ยบางทีเราก็ไม่ได้อยากดูปล่อยผ่านได้คือไม่มีอะไรเราไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแล้วนะพอไม่มีความรู้สึกปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องเรื่องราวหนึ่งที่ผ่านเข้ามาไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลยคงไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันมันเป็นเหมือนไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอย่างนั้นฮะก็เป็นปกติตอนนี้ยังคงคงมุ่งมั่นอยู่การทำงานนะฮะก็ยังคงเป็นเรื่องของอ่ามุ่งมั่นโฟกัสเรื่องการทำงานมากกว่านะฮะก็ยัง ตอนนี้ก็ยังเรียกว่าโสดอยู่ยังโสดอยู่
โอ้ยยังมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานรวยด้วยโสดด้วยเป็นหมอที่เก่งด้วยสาวๆคะกรอกใบสมัครด่วนๆเลย
ค่ะ อืมดิฉันเชื่อว่าตอนนี้โสดแต่ถามว่ามีคนในใจไหมเนี่ย พูดยากไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ
เออเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเชอรี่เป็นแบบนี้ตลอด
อืมเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวโดนหมอสองว่าเอานะคะ
<laughs>